สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยทรงหรู EP น่าใช้ 1 คันนะครับกว้างขวางนั่งสบายมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับกับ ViP Nissan Teana คันนี้ปี 2015 เครื่อง 2.0 ออโต้รถสวยสภาพงามมากๆนะครับสีสันสวยงาม 95% ได้เลยครับคันนี้ท่อคู่ VIP มาครบนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆไม่มีดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลศูนย์ตลอดครับมีประวัติที่ศูนย์เลยครับรถโดยรวมสวยมากๆนะครับคันนี้ใครกำลังหาใช้งานนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่งสวยๆแม็กงามๆสภาพสวยมาจากโรงงานนะครับไม่มีแต่งซิ่ง รถสวยหรูดูดีมีระดับแน่นอนนะครับกับ VIP สไตล์นี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับคันนี้นะครับติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดถังโดนัทนะครับใช้งานไปแล้ว 360,000 กิโลเมตรนะครับดูแลสภาพดูแลดีมากๆนะครับดูแลศูนย์ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานเข้าใจนะครับคันนี้จัดไปครับรถมือ 2 สภาพสวยๆนะครับพวงมาลัย multifunction push start นะครับมีแอร์หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับรถสภาพงามแบบนี้นะครับจะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมที่สำคัญคือความเข้าใจนะครับใครที่ชอบเทียน่านะครับคันนี้สวยหรูราคาน่าสนใจมากๆนะครับใครที่เล่นเทียน่าอยู่แล้วหรืออยากจะใช้เทียน่านะครับก็สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในกลุ่มแฟนเพจแฟนคลับของเทียน่านะครับคันนี้สวยจริงครับสภาพงามจริงราคา 249,000 บาทนะครับผ่อน 5,700 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีเครดิตดีออกรถ0 บาทนะครับเหลือเงิน 70,000 ก็จัดให้ได้นะครับรถสภาพสวยแบบนี้นะครับชุดแต่งครบสีสวยน้ำมัน LPG ถังโดนัทหัวฉีดนะครับไม่แท้นะครับ 361,000 กิโลเมตรนะครับเราซื้อรถจากเจ้าของนะครับไม่มีรถลานประมูลนะครับไม่มีกอใหม่แล้วก็การันตีครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับรถโดยรวมอยู่ในสภาพที่ครบจบพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนจะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับเครดิตดีสามารถออกรถ0 บาทได้เลยครับผ่อน 5,700 โดยประมาณรถโดยรวมสวยครบจบกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับสมาชิกสนใจนะครับโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับอยู่บ้านใกล้บ้านไกลโทรได้เลยครับติดต่อได้ตลอดนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับรถสวยรถเดิมครับ